แม่นครับ แปะแปะแปะ ไทยไทย
เดี๋ยวผมเอาใส่นี่
สิเฝ้าไปนั่ง
ดอกก็บ่เป็นหยังเพราะว่าบ่ได้เมียอยู่แล้ว เออ ฟังมาแล้วอยู่ปล่อยเมีย เออบ่บ่ได้เมียนอนอยู่นี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิทาโหติปานินัง สักกัจจังธัมโม โสตโห ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา ปรณาทุตตูตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนกุศลบารมี แด่เหล่าท่านสาธุชนทั้งหลาย เนื่องจากว่าวันนี้ นับโดยทางสุริยคติการ เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับโดยทางจันทรคติการ เป็นวันขึ้นแปดค่ำ เดือนเก้า เป็นวันธรรมัสวนะ คือเป็นวันฟังธรรม เป็นวันอุโบสถศีล บรรดาญาติโยมที่มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในทางพระพุทธศาสนา ก็พร้อมใจกันมารักษาศีลอุโบสถ ไม่ใช่เป็นวันพระปฏิโมกข์ หลายรูป บอกว่า บ่เป็นหลายรูปหรอกเจ้าอำเภอผู้เดียวนี่แหละ เมื่อเช้าหลวงพ่อโทรศัพท์ไปถามข่าว เป็นยังไงว่าสันเกล็ดเลือดต่ำว่าสัน เลยบอกมาพักหรอกครับเดี๋ยวเขาเจ้าเสียไปอีกโยกนะ ได้ถามหลวงพ่อว่าอาจารย์ลงอุโบสถย่ำไหนวะนะ ไม่หานี่แม่สนุก ลงอุโบสถมันต้องเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบสี่ค่ำหรือแรมสิบห้าค่ำ พระภิกษุลงปฏิโมกข์ อยู่อุโบสถของหลวงพ่อนี่ แต่ลงอุโบสถมาตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นที่จริงก็ลงทุกเดือนนั่นแหละที่บอกมานี่แต่ว่า ในช่วงมีโควิดนี่ พระสงฆ์ มาร่วมลงอุโบสถที่วัดหนองกุง บางศีลก็เจ็ดสิบ ศีลสุดท้ายหลวงพ่อมาอยู่เมื่อกี้เนี่ยร้อยกว่า เพราะว่าวัดอื่นเพิ่นบ่ลง บ่ลงด้วยเหตุหนึ่งพระภิกษุบ่หลาย สองบ่มีคนสวด ข้อที่สามอ้างไม่ไหมอ้างว่าเพิ่นบ่ให้นั่งใกล้กัน ดังนั้นแท้เจ้าของขี่ข้านมา ช่วงนี้ก็ได้มันเนี่ย เออเพราะฉะนั้นเจ้าอำเภอ สงสัยเกล็ดเลือดต่ำเนาะ ลงอุโบสถย่ำใดวะนะ เออก็ได้ ต่อมาอีกบัดมันลงวัดป่าปิยราชบริบาลนี้บัด เดี๋ยวสังเกตเบิ่งว่าเพียงหัวหล่นเนาะ เขาไม่ได้โกนดอกกันแปดคำนี่เขาไม่ได้โกนผม
ผมบอกสู่พอออกฟังอยู่มื้อเช้า
เห็นว่านั่นน่ะ
ยอมรับผิด
มันยอมรับจะไหนหัวหล่นบอกอยู่เนี่ย
ด่าลูกน้องอีกต่างหากเจ้า
มันธรรมดา คนเมื่อวันแล้วนี่นะ
ว่าลูกน้องบ่กลผม
เออ เริ่มมือเริ่มเว้นไปเนาะเอาเนี่ยก็ได้ว่าท่าน เออ เริ่มว่าเพิ่นกวนผม
ผมบอก
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ลืมดอกแต่ว่าเป็นตาญาติเนาะ ใส่หน้ากากเป็นตาญาติเดี๋ยวไม่ออกเพิ่นว่าไหม เออ เพิ่นญาติเพิ่นติดโรคเชื้อโรค แต่ว่าน้ำบ่อาบจักเทีย ไปเศร้าหลวงพ่อไปอำเภอคือกันใส่มัดโยม เออรวมพิธีถวายในหลวงกับใส่ ตักบาตรกับใส่กลับมาแล้วมาพักอยู่ข้าวหนึ่ง แต่ไปปลูกต้นไม้ใส่เต็มวัดหลวงพ่อมาใส่ผู้เดียว อยู่ในวัดมันว่าหลวงพ่อคือมาใส่แบบ กูเตะมันตายไปแล้วโควิดแต่ว่า บ่มาไก่พาดอกพาสวดมนต์อยู่ซุมื้อเลย เอออันนี้ก็เป็นมา เออทีนี้ สาเหตุที่ ได้แจ้งให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา มาร่วมในการ พูดรวมๆว่าปฏิบัติธรรม หลวงพ่อคิดเห็นที่ได้ได้ เพราะว่าหลวงพ่อไปเห็นวัดอื่น ไปเห็นอำเภออื่นไปเห็นจังหวัดอื่น นานี่ล่ะหลวงพ่อ อันนี้รับงานไว้แล้วก็มี เออที่ไปเทศ แม่ออกบนโลกกัน แต่ว่าหลายปีมาแล้วโอ้จะขอดโบสถ์ไม่ไม่ ปีห้าสามขอดโบสถ์วัดหนองกุงเนาะ บ้านโคกข้อ คนบ้านนางามโคสงานางามน้องหวายไปอยู่ทั้งหมดหลายเลย คนหลวงพ่อไปเทศ เฉพาะบ้านนั่นบ้านเดียวนี่สองร้อยกว่าคน รักษาศีลอุโบสถเนี่ย บ้านเดียวสองร้อยกว่าคนเพราะว่ามันเป็นบ้านตลาด ไอ้มันเป็นพันหมดได้บ้านหมู่บ้านนั่นนะแต่ว่าคนสองร้อยก็หลายเติบเลยเนาะ เนี่ยนะบ้านหลวงพ่อที่ได้บอกอยู่มียังไง ลงรถแล้วหลวงพ่อเขาผมมาถามหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อขอดโบสถ์แล้วเนาะ ก็เลยมาถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเจ้าคุณปีนี้ไปจำพรรษาใส่มานะ แต่จำบ้านเจ้าของวัดเจ้าของรู้สึกว่า เอาจักแล้วพระนำว่า เพิ่นว่าขันขอดโบสถ์แล้วบ่หนีตายว่าซั่น หยอกซุ่มผมหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เลยว่าหยอก ซุ่มอยู่ในบ้านบ่ขอดได้แหละคือดับแนวมันเบิดอยู่ซั่นหรอกว่า เออ แต่ว่าภาพตัวนี้จำได้ คนสองร้อยบ้านเดียวนี่เฮ้ยมันธรรมดา แล้วก็ ไปหลายๆอำเภอก็เป็นนั่นสิล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่นัดบ่ายโมง เออเพิ่นเพิ่นบ่นัดมาให้ไปออกมากินเพลนี่เดี๋ยวหลวงพ่อก็บ่นัดเด้ บ่นัดให้ว่ามากินเพลนี่เพียงเพราะว่าบ้านเฮากับวันพระ เขาสิมีคนมาทำบุญประมาณนี้ล่ะ ก็เลยกำหนดไว้ว่า บ่ายสองโมง เมื่อกี้คุยกับโยมบ้านหัวใจโยกกับเจ้ามา ถวายสักการะนั่น หลวงพ่อนัดมามีมีบอกมาจากคนบ่วุ่นอยู่เลย มาอย่างมัน มาร่วมในการปฏิบัติธรรม ก็เลยกำหนดไว้สองสามหม่องนี่ละไม่ออก มาลองเบิ่ง สินต่อไปกับมันจำบ่ผิดกับมัน ลงบ้านนาเลียงมาบ่บ้านนาเลียงมาบ่ นาเลียงหมู่หมู่เก่ามาบ่
ยังไม่ขึ้นมายังไม่อยู่
พามาบ่พา ใส่ละพา นั่น ออกจากบ้านเรียกกับน้องนกเขียน ว่าน้องนกเขียนเป็นอบต แต่มีเวลาอยู่ก็จะไปตั้งโซนบุรพา โซน ปิยราชบุรพา แต่ว่ากันหลวงพ่อไปลงกันหลวงพ่อก็จะไปลงวัดป่าปิยราช เพราะว่าเจ้าวัดรู้สึกสิมีความขัดกันก็หลวงพ่อตลอด หลวงพ่อบอกเบิดเลยญาติหลวงพ่อฟังหลวงพ่อได้จำไว้ได้ไม่ออกเท่านั้นนะ หลวงพ่อบอกว่ามีกิจกรรมอะไร สายมูลเสร็จหนึ่งให้ไปลงวัดป่าปิยราช อย่าไปลงบ้านไหนบ้านหนึ่งอย่าไปลงวัดไหนวัดหนึ่งบอกไปได้ ประชุมสภาสงฆ์ที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่า ไปลงวัดบุรพาเนาะเห็นบ่เปียร่างเป็นว่า เออสภาสงฆ์ประชุมอยู่วัดบุรพาเด้ มันบอกไปลงวัดป่าปิยราช มัวว่าหลวงพ่อฟังดู เบียงจะไปลงวัดบุรพา เจ้าว่าเพื่อจะเสียค่ากาแฟ เออฤาษีเสีย หลวงพ่ออยากให้ไปลงวัดป่าปิยราชทุกแนวกิจกรรมนั่นแหละ ไม่ยังด้วย อยากให้เป็นโชว์วัดเนาะ แต่พระยาพระเจ้าว่าบ่ บ่ได้ว่าที่สางนั้นสางนี้ดอกวัดป่ามันเป็นวัดป่า มันเป็นวัดป่ามันทีมันหมอมันศูนย์กลางนั่นแหละ อันนี้ก็มีเวลาพ่ออยู่กะ คิดว่าที่ไปลงโซนนั่นเนี่ย ให้ไม่ออกบ้านต่างๆเนี่ยมาร่วมกัน สุดท้ายหลวงพ่อบอกที่เป็นหลวงพ่อเป็นได้ได้ หลวงพ่อเสียมาทั่วอำเภอนี่เนี่ย ประกาศกับสภาสงฆ์บอกเจ้าอำเภอแล้ว วันขึ้นแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด หลวงพ่อบอกไว้ เสียไม่ออกเบิดอำเภอหนองพอกเรืออำเภออื่นกับบ่วาง ให้มาร่วมกันเนี่ย มาแต่ผุนมาแต่เก่าม่วงเนาะ หลวงพ่อกระเทียทหารไปทาเฮ็ดตำบักฮวงเผ็ดเผ็ด อ่าเข้มเข้มอย่างนี้นะ มันหลายไปบ่ละวัน แจกเกียรติบัตรให้ ทุกคนเลยส่งรายชื่อมาก่อน บอกว่าแต่ท่านอยู่ตรงมันทั้งไก่เนาะอันนี้กำหนดไว้เนี่ย สาเหตุที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า หลวงพ่อเลี้ยงตนไม่ออกท่านนั่นล่ะตรงนี้เราเอื่นได้ยาย ไม่ออกบางบ้านไปรักษาศีล เห็นมาตะเขาหรอกที่บอกว่า บ้านละสี่คนห้าคนก็มีบ้านละสิบก็มี เวลาเขาไปเยี่ยม บ่ายสี่บ่ายห้าเนี่ยกองอยอยู่แก่สลาไม่ออกเนาะ ถ้ากันเที่ยวมาแข่งกันอยู่แก่สลาเนี่ย บ่ได้เห็นหยัง บางวัดนี่ก็พระบ่ได้มาทำวัดร่วมกับแม่ออก บ่มาเทศให้แม่ออกฟังเนี่ยนะยายหลายๆวัดเนี่ย หลวงพ่อเลยเลี้ยตนบาด เลี้ยตนศาสตร์ก็มีออกกันได้มา รักษาศีลกับมานอนอยู่แก่ศาลา บ่พอสิบคนอยู่หันแม่นบ่ อันบ่พอสิบคนกับบ่แม่นว่าคนนุ่มได้บาดนี่ก็ได้ย่างไปใส่ก็บ่ได้ได้บาดนี่ก็ได้ ทุกวันนี้ก็ได้เนี่ย ตอนนี้หลวงพ่อรับ นิมนต์ไปงานหนึ่งอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ งานนั้นเขาเรียกว่าสาธยายพระไตรปิฎกมื้อนี้ก็เอาเด้หลวงพ่อเบิ่งอยู่ในไลน์นี่ เคยสาธยายเทียบ่ไม่ออกผมบ่เนาะ นั่นแหละหลวงพ่อไปเบิ่งมาแล้วหลวงพ่อก็สิ สินได้บางๆหลวงพ่อสิไม่ออกมาสาธยายพระไตรปิฎกนี่เด้ หาหนังสือให้พุทธเล่มละเล่มหลวงโตมาตั้งเนี่ยไม่ ได้ ผ้าสวด อยู่สาธยายพระไตรปิฎก หลวงพ่อเพิ่งอยู่ในไร่ก็สิประมาณนี้ล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่นั่งใกล้กันปานนี้เพิ่นจะมีโต๊ะ มีโต๊ะน้อยๆตั้งอยู่หน้าคือหลวงพ่อเห็นอยู่วัดสะชัยหลายปีมาแล้ว มันซื้อไม้ไม่ออกสวดมนต์น่ะเนาะ สาธยายพระไตรปิฎก มนต์หลวงพ่อไปเทศก่อน เทศประมาณบ่ายสองกับบ่ายสี่นี่แหละยาย ไปจังสิทำวัดไปจังสิสาธยายต่อ พอค่ำมาก็กลับวัด สาธยายพระไตรปิฎก กำหนดการไว้แล้วหลวงพ่อกลับไปเบิ้งไปเบิ้งมาแล้วหลวงพ่อกับสิพาไม่ออก มาสาธยาย สิมาบ่ยายนั่งคือว่าหลวงพ่อออกมาสิมาบ่คือว่า สิมาบ่ไม่เก่ง มาติ
ขอให้อยู่ดีมีแรงค่ะ
เอาเลย มันก็นำกันแล้วเนาะกันอยู่นี่ก็มีแห้งแล้วเนาะ แต่อยู่บนนี้ก็บ่มีแห้งคือเอาหลายแม่นบ่ ขอโทษ หลวงพ่อไปประเทศอินเดียปีหนึ่ง ทุกเมื่อยังออกอยู่เลย ลงเครื่องบินไปพักอยู่ห้องพี่พี่ พาโทษถามกันว่าหลวงพ่อเจ้าคุณหอดใส่แล้ววะ ผมมารับเพิ่นว่าตะลงเครื่องบินเนี่ยเพิ่นกำลังสิพักอยู่เลย มาเร็วๆเด้อพะนะได้ เอาเขาบอกกันเดี๋ยว ใช่หลวงพ่อเป็นประธานสาธยายพระไตรปิฎกพะนะ พระสงฆ์ทั่วโลก เฮ้ยมันจะขักตัวน้องบัดนี้นะ นะ พระสงฆ์ทั่วโลกเนี่ย เขามาสาธยายพระไตรปิฎกเดือนธันวาเนี่ย วันที่สองเริ่มต้นนะครับไม่ได้จำไว้ครับ สิบหมื่นละ สาธยายพระไตรปิฎกมีพระสงฆ์ทั่วโลก หลวงพ่อลงเครื่องแล้วก็ติดต่อมาลูกน้องพาไปไหว้แล้วเอาของไปไหว้แล้วพุทธยา พุทธกยาพุ่นแล้ว เอาเห็ดแทนไปถามหลวงพ่อสูงกว่าหมู่โอ้ยกูมาขัดคนออกมา เอาแต่แม่กูสิตายเด้อบาทซะดอก ดีใจหลาย เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ ที่มีโอกาสได้ไปเป็น ผู้นำในการสาธยายพระไตรปิฎก แต่บ่ได้บ่ได้นำปานนั้นหรอกว่าเขาให้เป็นประธานเขาเห็นแท่นไปสูงๆหลวงพ่อเจ้าของบริษัทสาธยายอย่างเดียว พอกลับมาแล้ว ลูกน้องเนี่ยส่งภาพมาให้เพราะว่าผู้ที่ไป กราบไหว้ เจดีย์พุทธคยาเนี่ยเขาไม่เขาไม่ให้เอากล้องไป อ่ะเขาไม่ให้เอาโทรศัพท์ไปกล้องนี่เสียคนละสี่ร้อย อ่ามีลูกน้องด้วยเขาท้ายมา เขาเลยส่งภาพมาให้เด้ ส่งมาทั้งทั้งกดทั้งกดทั้งไฟทั้งอย่างนอก ก็เลยไปอ่านไปเด้ หลวงพ่อดีใจว่าเศร้าจ้าเทียบาน โอ้ยก็เกิดว่าจะได้ไป สาธยายพระไตรปิฎกน้ำมู เดี๋ยวก็ว่าเป็นสาธยายธรรมดาธรรมดาเนี่ยเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน แต่ว่าเวลาหลวงพ่อไปเขียนลงหันหลวงพ่อบ่ได้ว่าเป็นประธานดอกร่วมสาธยายพระไตรปิฎกกับพระสงฆ์ทั่วโลก เพียงแค่ว่าเขียนว่าเป็นประธานอยากเขามั่นใส แต่ว่าหลวงพ่อเป็นประธานในเรื่องบัตร ข้างหน้านี่หลวงพ่อจะไป จะมีพวกตัวอย่างนะ จะมาเห็นเดี๋ยวพวกอ้วนไปรับอยู่ อันเราบ่ลงมือ เอาไปเบิ่งมาเป็นตัวอย่าง ถ้าเราอยากจัดอยู่วัดป่าพิยราชนี่นะศูนย์ปฏิบัติธรรมของสภาสงฆ์อำเภอหนองเนี่ย เพราะฉะนั้นหลายๆขอ ที่บอกมาเนี่ยหลายๆขอได้ว่าเป็นอื่นได้ ขอโทษเดี๋ยวนี้เข้าไปยังไง ว่าเป็นหลวงพ่อประมาทเนาะรักษาศีลอุโบสถอยู่เนาะ คล้ายๆก็ว่าไปตามธรรมเนียมประเพณี ไปอยู่ว่าข้อมมือ บ่ใครมีหยังเกิดขึ้น ส่วนมากเป็นจังซั่นเด้ ถ้ามาบ่มีหยังเกิดขึ้นเนี่ยบ่ได้ว่าไม่ออก พระเพิ่นบ่พาเฮ็ด ที่บอกมา ทำกิจกรรมอันนั้นอันนี้ที่จะเป็นบุญและกุศลต้องอาศัยพระพานำ แต่ว่าพระบางวัดเพิ่นก็บ่พาไปออกเฮ็ดนะ เฮ็ดเฮ็ดพอแล้วไป ยังเอามาที่ดอก บางวัดก็มาเท่าปานนี้มิจะได้ทานอย่างเดียวเนาะ กันเป็นแล้วก็สิเป็นแป้เมตตายาวตัวตัวบัดแม่นบ่หันมันก็ว่าบ่ มื้อนี้คันบ่เป็น มานี่ก็สิแม่เมตตายาว เออเพิ่นไปบอกเก่งแงจะปากเขาหวังอยู่เดียวในวุฒิก็ได้เนี่ย เนี่ยเนี่ยสาเหตุอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้มาฟังเทศน์ ก็ทำแต่บุญ ผมว่าเมื่อก่อนหลวงพ่อเห็นบางที่ล่ะ อย่าทำบุญด้วย อย่าทำบุญด้วยความโง่โง่ จงทำกุศลให้มากโอ้คนสาธุน้ำหลวงพ่อพี่ออกเลย หลวงพ่อก็จะออกไปเรื่อยเนี่ย ทำมาย่อยๆอย่าทำบุญแบบโง่โง่ จงทำกุศลให้มาก แปลได้ว่าไม่ออกทุกหลวงพ่อบอกว่าเจ้าจะเขียนแปลได้ว่า มีตับอีกคือเขาเนี่ยนั่นก็ได้ปึก ซ้ำเก่านั่นละปึก จะได้บ่ยะนะ กุศลแปลว่าไหน ฮะ
แล้วแต่หลวงพ่อล่ะ
โอ้ยซ้ำเก่า
แล้วแต่หลวง
ฮะ กุศล เออนั่นโอ้ไม่ออกบ้านน้องเขียนก็ยังใครเนี่ยเจ้าว่าไปใช่หรอ
ว่าไปเชียงใหม่
กุศโลกุศลนี่แปลว่าผู้ฉลาด จำนั้นได้แล้วตัวยาผู้ฉลาด หลวงพ่อเลยไขความไปเล่นๆละฉลาดคืออะไรคือไม่ปึกคือไม่ปึก เดี๋ยวนี้พระว่าให้กัน บ่แม่นเฉพาะเมืองขอนแก่น เออว่าปัดสุดในจากหลวงพ่อว่าเบิด กันพระที่สอนกันกัน อย่าปึกคือหลวงพ่อขอนแก่นว่าเนี่ยนะ คำว่าอย่าปึกนี่คือฉลาด เออกุศโลผู้ฉลาด เดี๋ยวไม่ออกที่สงสัยว่า อย่าทำบุญแบบโง่ๆให้ทาน รักษาศีลภาวนา ที่นี่รักของกันอยู่บนย่าย หลวงพ่อเพียงจะบอกว่าอย่าทำบุญแบบโง่ๆโง่ก็คือหลงคือบ่เข้าใจ เริ่มจากท่านแต่ก่อนเนาะย่ายเนาะแต่ว่าโง่ๆแบบนี้เนาะ แม่ออกกระเทียนอยู่ตัว บางวัดเพิ่นสร้างได้ดีดีสร้างวัดเพิ่น สร้างหยัง ใหญ่โตเป็นร้อยล้านพันล้านก็สร้างแล้ว บางวัดเนี่ยไม่ได้ว่าปัจจุบันนี้แต่บางวัด สร้างอะไรก็เรียบร้อย เพราะอะไร เพราะว่าแม่ออก ปึกแม่ออกปึก แม่ออกซุ่มไปซอยพระองค์นั้นไปบริจาคสร้างให้วัดนั้นแม่ออกปึก ฟังให้ดีมันลงบ่ดาฟังฟังให้ดี เปียงสร้างแล้วหลายแต่วัดนั้นวัดอื่นคือบ่สร้างมันไม่ออกปึก เห็นบ่ที่ว่าหลวงพ่อจะว่าทำบุญแบบโง่ๆ เปียงยังว่าปึกบัดยังว่าไม่ออกปึกบัด ก็ที่ว่าปึกนี่เพราะว่าผู้ไปท่าน คิดว่าหลวงพ่อองค์นั้นสิให้นั่นให้นี่ คำว่าปึกได้เนี่ยยายก็เป็นอื่นนี่เนี่ย หลวงพ่อเพิ่นสิบอกเลข หลวงพ่อเพิ่นสิดูหมอให้หลวงพ่อเพิ่นสิสะเดาะเคราะห์ให้อันนั้นอันนี้เนี่ยคำว่าปึกเนี่ยคำว่าปึกเนี่ย ย่านตายไม่ออกอะไร มัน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 มีอยู่สองอย่างเนี่ย ทำบุญด้วยความโง่ ทำบุญด้วยความฉลาด อันนี้เริ่มต้นหลวงพ่อว่าบ่แม่น บ่แม่นขึ้นกับพระเบื้องต้นเนี่ย อ่าบ่บ่แม่นขึ้นกับไม่ออกที่ว่าโง่น่ะ ขึ้นกับพระไปหลอกไม่ออก ไม่ออกก็เลยเข้าใจเลยเออ เอาไปใส่มัน เขาลบนับถือ โอ้ไม่ออกเนี่ยเขาลบนับถือนี่ เมื่อว่าหลวงพ่อมีโอกาสได้ไปพ่อพาหลายในกรุงเทพเนาะ เออเขาบอกเรียกพวกนี้ละยาย พระบางองค์นี่ประกาศว่าเจ้าของเป็นพระอรหันต์ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายมันเจ้าโซ่สุหลวงพ่อฟัง แต่ว่า บางองค์อ่ะ ไม่ออกไปย่องพระ พอออกไปย่องพระ พอตรวจพอแล้วก็ไม่เสียหายหรอกบาง สองสามเดือนขึ้นหลังเนี่ยยุ่นน้ำพองเนี่ยเนาะ พอเย็นเนี่ยยุ่นน้ำพองเนี่ยละคุณพ่อได้ยินบ่ เราเห็นบุญวันเกิดเล่า เราบอกว่าได้ไปไหว้ยังหรอก เราไปย่องพระเกินขอบเขต สามารถที่ไปออกที่นี่เห็นบ่เปิดกับที่ส่งจากเราเรามาทำอะไร โยมคนหนึ่งอยู่คุมอำเภอ เราเทียนบุญครบ แปดสิบสี่ปีแล้วเราละเอียดการแจกเราก็ลงไล่ หนึ่งสองสามมาสั่ง อันนี้ขอขอสงวนชื่อแต่ว่าขอสงวนชื่อกับปีจักเรื่องต่อไป เราเลยว่าเวลาเก้านาฬิกา ฟังเทศโดยพระองค์นั้น ฉายาว่าอย่างนั้น พระอรหันต์องค์ที่เจ็ดสิบสามของประเทศไทย ฟังเทศพระองค์นั้นองค์ที่เจ็ดสิบสามของประเทศไทย ก็เลยไล่ หลวงพ่อก็เลยเขียนต่อไปว่าเออ บวชมานี่ห้าสิบปีแล้วเพิ่งรู้จักว่าพระอรหันต์มีอยู่ในปัจในอำเภอน้ำพอง ครับก็ เราไปย่องหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนั่นเราไม่ได้ว่าอย่างนั้นแต่ว่าโยมคนนี้เนี่ยเห็นป่ะ ป้า เดี๋ยวแค่นี้ตั้งแต่เมื่อวานสิเป็นพระอรหันต์องค์ที่เจ็ดสิบสามแหมของประเทศไทยนี่แหมอยู่ในอำเภอน้ำพองเราเนี่ย ไปยังนี่ว่า
เอาไปซื้อ
เออ เจ็ดสิบสามเสียบาทแล้วตัวนี้ก็ได้ ปึกไปตั้งแต่ ปึกไปตั้งแต่ในละบาท พ่อหลวงพ่อนั่นได้ยินหลวงพ่อก็ให้พ่อใหญ่นี่เจ้าไปลงป่าเห็นอย่างกันนี่เห็นบ่ อันนี้คือโยม โยมไปอุปโลกว่าพระเป็นพระอรหันต์เป็นบริวารแต่ว่าโยมเข้าใจผิด ก็เลยเป็นเหตุ ที่หลวงพ่อว่า โยมโม นี่นะยาย ที่ว่านี่ เอากันอยากฟังเทศน์ดีๆคือบ่มานี้เป็นพญานาคเจ้าว่าบ่คือบ่มานี้ เพราะว่าข่อยบ่เป็นพระอรหันต์บ่มานี่หลวงพ่อบ่ได้เป็นพระอรหันต์ มันเลยชวนหมู่ไปบุญมาบาด มีหยังก็ไปบุญมันจะได้บัดนี้ย้ายบาด อ่าก็จะว่าปึกอยู่วันดอก มีหยังก็ไปบุญเบิดนะ ส้มนี่ท้องแห้ง บ่แห้งแต่พาอ้วนทั้งตัวที่ได้เนี่ย แต่เป็นทั้งสี่แบบนี่คือความเข้าใจผิด หลวงพ่อเลยว่าอย่าทำบุญแบบโง่ๆต้องทำกุศลกุศลนี่แบบคือผู้ฉลาด บ้านนี้กันนอกจากไปบริจาคท่านต้องเบิ่งบันแต่ละวัดนี่นะ ฟังกันดีไม่ออก บอกเราไปท่านเพื่อนในอื่นบ้าน สวัสดีหลวงพ่อวัดนี้เพิ่นสั่งศาลาเพิ่นสั่งกุฏิเพิ่นสั่งห้องน้ำ วัดป่าพิยราชเพิ่นสั่งห้องน้ำเห็นบ่เพิ่น ข่าวอยู่เลย คิดไปอีกสร้างมาแล้วเดี๋ยวผู้ใดใส่ บอกกูว่าเราสร้างไว้เอาผู้ใดใส่ต้องคิดไปว่าเพิ่นมีการปฏิบัติธรรม สัมภาสงฆ์อำเภอน้ำพอง วัดป่าพิยราชเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของอำเภอน้ำพอง สร้างเอาไว้พระสงฆ์มาปฏิบัติธรรมญาติโยมมาปฏิบัติธรรม ก็จะได้ใช้ เอาไปซอยเพิ่น อันนี้บ่ปึก การคิดได้จังสิบ่ปึกบ่โง่ให้เชื่อไว้ เออ แต่ว่าขันเพิ่นคิดว่าเสียนั่นนี่ให้ ผิดหลัก อีกอันหนึ่งว่า จัดงานใหญ่โตจังซี่ล่ะยาย โง่เด้อ งานบุญแจกข้าว งานบุญอุทิศ งานบุญกฐิน ส่วนตัว งานบุญประเวทประเวทนี่บ่มีส่วนตัวดอกยายมีแต่ส่วนรวม ได้เงินหลายหลาย แต่ว่า บ่ได้เอามาเฮ็ดประโยชน์จักแปล คุณต้องก็ระเบิดสองแสนสามแสน บัดถามเขาวัดว่าท่านเห็นเป็นไรหนีมาอยู่ปะนะ จังว่าใส่ใจหลายปานไหนจังสินะนี่แหละนี่จี้ไว้ ที่สงสัยหลวงพ่อว่าคือว่าปึกนี่นะ จ่ายเงินไม่ใช่น้อยแต่ไม่เป็นประโยชน์ อันนี้พระมันก็เทียบทุกองค์แล้วมันบอกอยู่เลยเนี่ยแต่ว่าขันเพิ่นบอกกันแม่นแล้วหลวงพ่ออยากได้ไปอีกละมันหลายเรื่องนี่ ที่หลวงพ่อว่านี่ ที่บอกมื่อนี้กับพ่อเป็นหยังบันเพราะว่ามื่อนี้บ่แม่นเฮาได้เฮ็ดบุญส่วนตัวเขาบอกให้ฟังอยู่เนี่ย เวลาเฮ็ดบุญอยู่บ้านกันไปบอก มันก็บ่เป็นตะบอกได้น้อยยากแม่นบ่มันสิไปหาขาคนเสนาบงกฎได้แม่นบ่บาดเนี่ย ถ้าไม่เป็นประโยชน์ เสียสละไปแล้วไม่เป็นประโยชน์ เขาก็บ่เฮ็ด หลายปีมาแล้วหลวงพ่อเห็นเงี้ยหนึ่งเนาะยาย ดูเสียสิเป็นงานบวชนาคเนาะ แห่กันมาบาดเนี่ยเฮ้ยอ้อมที่อยู่แห่กัน เป็นถึงเงี้ยนำเลยแล้วโนเตียเลยนั่น ส้มไม่ออก ลงสินไหมงามๆก็เอา เพิ่นแป้ที่เราเน็บแอวอยู่ฟอดเพิ่น